Yeah, TCSA, let's get there.
วันนี้เราจะมาออกกำลังกายกัน
ว้าว หุ่นเธอนะโคตรจึ้งนะเธอมันพุ่งชนจิต จะฝรั่งหรือลูกครึ่งเธอทำฉันอึ้งกันรังสิต รีบเร่งไม่ดีรอน้องๆละออไม่ฟังผิดอะอยากจะจีบสายฝอแต่ติดรออังกฤษอัตลาลิตอาติดติอาติดใจไม่โลเลถึงพี่จะพูดได้ค่ะ yes no okay status สละโสดพอเจอเธอเริ่มสตาร์ทมีสไตล์อะไรสติแค่อยาก speak ก็ spark เย่เย่ เดียเดียไหนขอเสียงคนที่ชอบสายฝอหน่อยเร็ว โอ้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 ย อ้ายกายืนงงภาษาปากงภาษาปากีส อ้ายสิสอนจะเว้าอีสานว่าย่อบึงกาฬให้เจ้าได้ติด อังกฤษก็พอบ่เป็น snake snake fish fish แต่อ้ายสนใจยุดหนา เรียกเปลี่ยนภาษาให้เจ้าได้คิด คิดฮอดเจ้าคักหลาย อยู่ไกลปานใดสิไปทั้งใจ เพราะไอ้อยากสิมีแต่อยู่